สวัสดีค่ะจ๋าทาโรต์สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้ตอนนี้คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ แต่ก่อนอื่นวันนี้เรามาดูพลังงานของเขาในวันนี้เวลานี้กันก่อน ว่าพลังงานของเขาในตอนนี้เป็นพลังงานแบบไหนนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ สี่ถ้วย พลังงานของความผิดหวังความไม่ได้ดั่งใจ ไนท์ถือดาบ ความหงุดหงิดความเอาแต่ใจตัวเองควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะคะ ราชินีถือดาบ อารมณ์ที่พร้อมจะตัดทุกอย่างพร้อมที่จะพังทุกอย่างในตอนนี้ เจ็ดถ้วย กำลังหาทางออกหาทางเลือกให้กับตัวเอง The Fool ความอยากเป็นอิสระแต่ยังมีภาระพันธะ จ๋ามองว่าคนของคุณในตอนนี้นะคะ คนที่คุณมาถามถึงเขาอยู่ในอารมณ์ของความผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต เขากำลังคิดทบทวนอยู่ว่าเส้นทางที่เขาเลือกคนที่เขาเลือกหรือสิ่งที่เขาเลือกอยู่ในตอนนี้ มันทำให้เขามีความสุขจริงๆเหมือนที่เขาคิดไหม เพราะตอนที่เขาจะเลือกหรือก่อนที่เขาจะเลือกเขาค่อนข้างคิดทบทวนมาพอสมควรนะคะ มันไม่ได้เป็นการตัดสินใจตามอารมณ์หุนหันพลันแล่นเพียงอย่างเดียว ถึงแม้ว่ามันจะมีอารมณ์บางส่วนอยู่ในนั้นด้วย แต่เขาคิดมาอย่างดีแล้วว่าเส้นทางไหน คนไหนหรือเรื่องไหนที่จะทำให้เขามีความสุขมากที่สุด จนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจเลือกบางสิ่งบางอย่าง และจ๋ามองว่าสิ่งนั้นน่าจะไม่ใช่คุณ คุณที่พยายามหยิบยื่นความรัก หยิบยื่นความใส่ใจดูแลเขาเป็นอย่างดี เขาเลือกที่จะปฏิเสธคุณในวันนั้นเพื่อเลือกในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าดีที่สุดจากช้อยที่มีอยู่ แต่ในตอนนี้เวลานี้ความผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองเลือก มันประเดประดังเข้ามา ทุกอย่างมันเริ่มมองเห็นว่าสิ่งที่เขาเลือกมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด และมันไม่ได้ทำให้เขามีความสุขเลย ดังนั้นในตอนนี้เวลานี้นะคะ นอกจากความผิดหวังเสียใจที่เขามีกับตัวเองแล้ว เขายังมีความโกรธ ความโกรธ ความเกลียดตัวเอง ที่ไม่คิดอะไรให้รอบคอบ ใช้อารมณ์นำทาง ไม่ใช้เหตุผลในการตัดสินใจ แต่ในตอนนี้จ๋ามองว่าเขาพร้อมแล้วนะคะ ที่จะตัดความสัมพันธ์หรือตัดเส้นทางที่เขาเลือก เพื่อกลับมาสู่เส้นทางเดิมหรือเลือกเส้นทางใหม่ แล้วเดินออกจากเส้นทางที่เขาอยู่ในตอนนี้ บางคนสามารถทำได้เลยนะคะ บางคนสามารถคิดแล้วทำได้เลย แต่บางคนถึงแม้ว่าจะหลุดออกมาได้ ถึงแม้ความคิดจะออกมาได้ แต่มันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเงื่อนไขของเขาที่ทำให้เขาไม่สามารถเดินออกมาได้ในตอนนี้ ทั้งๆที่ในใจชัดเจนแล้วว่าอยู่ต่อตรงนั้นไม่ได้ ชัดเจนแล้วว่าไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้ แต่เพราะเงื่อนไขบางอย่างที่เขาบอกใครไม่ได้ เลยทำให้เขายังต้องทนอยู่ตรงนั้นเพื่อรอจังหวะ รอเวลาและโอกาส นี่คือพลังงานของเขาในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณกันนะคะ จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จ๋าทิ้งเอาไว้ให้นะคะ และสามารถสนับสนุนช่องได้ด้วยการกดแตงหรือกดขอบคุณใต้คลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่สนับสนุนมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ หกถ้วย ช่วงนี้เวลานี้จ๋าบอกได้เลยนะคะ เขาคิดถึงคุณมากและอยากกลับมาหาคุณมาก หกถ้วยคือการอยากกลับมาของคนรักเก่าคนในอดีต คนคนนี้นะคะ เขาอยากกลับมาในชีวิตของคุณมากๆ ไม่ว่าจะกลับมาด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ช่วงนี้เวลานี้เขานั่งมองรูปถ่ายของคุณที่เขายังมีหลงเหลืออยู่ นั่งอ่านแชทข้อความของคุณย้อนหลังไปเรื่อยๆ ว่าคุณกับเขาเคยพูดคุยอะไรกันบ้าง เขาคิดถึงคุณหวยหาคุณมากและอยากกลับมาหาคุณ คนคนนี้จะมองว่าบางคนอาจจะมาแอบส่องแอบมองโซเชียลของคุณด้วยในตอนนี้นะคะ และแอบเซฟรูปคุณแอบเซฟคลิปของคุณไปนั่งดู ไม่ได้ไปนั่งในการคิดร้ายนะคะ แต่เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมาก และการได้เห็นคุณแม้แต่เพียงเล็กน้อยมันก็ทำให้เขามีความสุข และเขาอยากกลับมาในชีวิตของคุณ อยากกลับมาเป็นครอบครัวของกันและกันเหมือนเดิม สามเหรียญ เขากำลังวางแผนอยู่นะคะ จ๋ามองว่าหกถ้วยการอยากกลับมาคงไม่ใช่แค่การอยากค่ะ แต่เป็นความตั้งใจที่จะกลับมาในชีวิตของคุณจริงๆ แต่ตอนนี้เขากำลังวางแผนว่าจะกลับมายังไง ให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันไปต่อได้ จะกลับมายังไงที่จะไม่ทำให้คุณปฏิเสธเขา จะกลับมายังไงที่จะไม่ทำให้ปัญหาที่เขาไปก่อหรือเส้นทางที่เขาไปเลือกก่อนหน้านี้มันมีผลมากระทบถึงคุณในปัจจุบัน คนคนนี้กำลังคิดอย่างหนักและวางแผนอย่างหนักเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดในการกลับมานะคะ หกดาบ เขาตั้งใจที่จะกลับมาเยียวยาจิตใจคุณด้วยมือเขาเอง เขารู้นะคะว่าเขาสร้างความเจ็บปวดเสียใจและสร้างแผลในใจไว้ให้กับคุณมากมายแค่ไหน ถึงเขาจะไม่เคยบอก ถึงเขาจะไม่เคยขอโทษ แต่ในการกลับมาในครั้งนี้เขาตั้งใจที่จะเยียวยาจิตใจของคุณ ทำให้คุณหายบอบช้ำจากบาดแผลที่เขาสร้างเอาไว้ให้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ อะไรที่เขาทำให้คุณได้ คนคนนี้พร้อมที่จะทำกับคุณ พร้อมที่จะทำให้คุณ และเขาอยากให้คุณเป็นกำลังใจให้เขา และอยากให้คุณให้โอกาสเขาในการกลับมาแก้ไขบาดแผลในใจของคุณ Hierophant เขาได้รับบทเรียนมาอย่างแสนสาหัสแล้วนะคะ ในช่วงเวลาที่เขาทำร้ายคุณแล้วหายออกไปจากชีวิตของคุณ เส้นทางที่เขาไปเลือก คนที่เขาไปเลือกให้บทเรียนที่เขาไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้คนแบบเขาจะได้พบหรือได้เจอ และบทเรียนเหล่านั้นมันทำให้เขารู้ว่าใครดีกับเขา ใครรักเขา และเขาต้องการใคร ดังนั้นในการกลับมาในครั้งนี้ถึงแม้คนคนนี้ไม่เคยพูดคำว่าขอโทษจากกับคุณเลยก็ตาม แต่ในการกลับมาในครั้งนี้คนคนนี้จะกล้าพูดคำว่าขอโทษ และเป็นคำขอโทษจากใจจริง และที่สำคัญนะคะ เขาจะมีการแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้เป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อที่จะรักษาความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเอาไว้ ให้นานที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะคะ สองเหรียญที่ผ่านมาคุณกับเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่วนไปเวียนกลับกันหลายครั้ง แต่ทุกๆครั้งที่ที่เขากลับมา เขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่เคยปรับปรุงตัวเอง เขายังกลับมาในเวอร์ชั่นเดิมๆ เวอร์ชั่นที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มีความมั่นคงในความสัมพันธ์ และยังมีความหวาดระแวงเสมอ เพราะในการกลับมาของเขาในทุกครั้งเขาไม่เคยทำเหมือนกับ เขากลับมาโดยเหมือนที่ไม่เคยทำอะไรเอาไว้กับคุณ กลับมาแบบเนียนๆมึนๆงงๆ กลับมาคุยเหมือนทุกอย่างยังเหมือนเดิม จนไม่มีการแก้ไขจิตใจของคุณที่มีบาดแผลก็ไม่เคยได้รับการเยียวยา แต่ในครั้งนี้มันจะแตกต่างนะคะ เนื่องจากเขามีความตั้งใจที่จะเยียวยาจิตใจคุณ และเขาได้รับบทเรียนมาอย่างหนักแล้วจากการเลือกของเขาในครั้งที่ผ่านมา ดังนั้นในการกลับมาหาคุณในครั้งนี้เขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าความมั่นคงในความสัมพันธ์ให้กับคุณ คุณจะมองเห็นความมั่นคงในความสัมพันธ์ มองเห็นทิศทางที่เราสองคนจะไปต่อกันได้ ถึงแม้ว่าบางคู่บางกรณี เส้นทางที่คุณกับเขามันจะไปถึงปลายทาง มันอาจจะยังนาน อาจจะยังต้องใช้เวลา แต่เขาจะทำให้คุณมองเห็นภาพที่มันชัดเจน และเขาจะจัดการให้ทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้จริง ซึ่งคุณจะสัมผัสได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ สองถ้วยเหมือนที่จ๋าบอกนะคะ ในช่วงเวลาที่ เขาห่างออกไปจากชีวิตของคุณ หรือเขาหายไปจากชีวิตของคุณ เขาได้รับบทเรียนมาอย่างแสนสาหัส แล้วมันทำให้เขารู้ว่าเขาต้องการอะไรต้องการใคร และที่สำคัญสองถ้วยขึ้นมา เขารู้แล้วว่าเขารักใคร คนคนนี้กับคุณนะคะ คุณรักเขาและจ๋าก็เชื่อว่าคุณยังรอเขาอยู่ ส่วนตัวเขาในวันนี้เขารู้แล้วว่าเขารักคุณ และรักมากไม่ได้เป็นแค่ความรักแบบฉาบฉวย เป็นความรักในแบบที่ผูกลึกฝังลึก และเป็นความรักในแบบที่พร้อมจะสร้างอนาคตไปพร้อมกับคุณแล้ว ดังนั้นในการกลับมาในครั้งนี้เขามั่นใจในความรู้สึกของตัวเอง มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองต้องการจากคุณ เพราะฉะนั้นเขาจะทำทุกอย่างเพื่อรักษาคำว่ารักเอาไว้ ที่ผ่านมาในอดีตคนคนนี้อาจจะรู้จักแต่คำว่ารักหรือทำให้รัก แต่เขาไม่เคยรู้จักคำว่ารักษาความรักเอาไว้ และในครั้งนี้คนคนนี้กำลังจะกลับมารักษาความรักของคุณกับเขาเอาไว้นะคะ ห้าดาบ ตอนนี้สิ่งที่เขากังวลก็คือเขาไม่แน่ใจว่าคุณยังโกรธยังเกลียดเขาอยู่ไหม เพราะสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณในวันนั้นมันค่อนข้างหนักหนาสาหัส เขาทิ้งปมทิ้งทิ้งปมในใจไว้ให้กับคุณ ทิ้งปัญหาเอาไว้ให้กับคุณ แล้วเดินออกมาโดยที่ไม่มีคำอธิบายใดๆที่มันชัดเจน บางครั้งคำพูดของเขาในวันนั้นมันอาจจะรุนแรงจนถึงใช้คำว่าเกือบจะฆ่าคุณทั้งเป็นด้วยซ้ำไป แต่ในวันนี้พอคุณลุกขึ้นมาได้แล้ว แล้วเขาก็เข้าใจโลกมากขึ้น เขาก็มีความกังวลนะคะว่าคุณจะโกรธจะเกลียดหรือฝังใจกับสิ่งที่เขาทำเอาไว้กับคุณไหม แต่ไม่ว่าคุณจะโกรธเกลียดหรือฝังใจเขามากแค่ไหน ความตั้งใจที่อยากจะกลับมาเยียวยาจิตใจคุณ ซ่อมแซมจิตใจของคุณที่บาดเจ็บจากการกระทำของเขามันก็ชัดเจน และเขายินดีที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณทุเลาลงจากบาดแผลในใจที่เขาสร้างนะคะ The Hermit ในช่วงที่เงียบกันไปห่างกันไป เอาจริงๆนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่เขาเลิกลากับคุณไป หรือตั้งแต่วันแรกที่เขาไปเลือกคนอื่น เขาไม่เคยปล่อยวางเรื่องคุณเลยนะคะ คุณอาจจะมองว่าคุณกับเขาไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้ว คุณกับเขาไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันมานานแล้ว เขาคงจะลืมคุณแล้วเขาคงมีความสุขกับเส้นทางที่เขาเลือกไปแล้ว แต่จริงๆ เรื่องจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะคนคนนี้ยังถือตะเกียงคอยสอดส่องชีวิตของคุณอยู่ แล้วยังคอยเก็บข้อมูลเรื่องราวของคุณไว้เสมอเพื่อรอวันเวลาที่เหมาะสม ในการจะวนกลับมาหาคุณ เพราะจริงๆ พอเขาตัดสินใจเลือกคนคนนั้นหรือเลือกเส้นทางนั้นแล้วจริงๆ เขาเริ่มรู้สึกเหนื่อยหนักนะคะ เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เส้นทางที่เขาอยากอยู่ แต่เพราะเลือกไปแล้วเลยจำเป็นที่ต้องอยู่ไปให้สุดทาง แล้วเขาก็ไม่เคยปล่อยวางเรื่องของคุณได้เลย ยังคอยดูชีวิตของคุณอยู่ตลอด แม้แต่กระทั่งตอนนี้ตอนที่เขากำลังวางแผนในการจะกลับมา เขากำลังตามติดชีวิตของคุณมาก และเอาข้อมูลที่เขาเคยรวบรวมหรือเก็บไว้ในความทรงจำตลอดระยะเวลาที่รู้จักกันหรือในช่วงที่ห่างหายกันไป มาใช้ในการวางแผนกลับมาและทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคุณนะคะ The Moon ในตอนนี้เขาคิดถึงคุณมาก แล้วเฝ้ามองคุณอยู่ไกลๆ ยิ่งมองคุณมากเท่าไหร่ ยิ่งส่องคุณมากเท่าไหร่ คนคนนี้ยิ่งเจ็บปวดเสียใจ ยิ่งทุกข์ทรมานใจ ความคิดถึงที่เขามีต่อคุณมันหนักมากจนไม่สามารถบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ และคุณก็คงจะไม่เชื่อต่อให้เขาบอกคุณว่าเขาคิดถึงคุณ เพราะในตอนนี้คุณไม่เชื่ออะไรอีกแล้วที่เป็นคำพูดของเขา แต่เดี๋ยวเขาจะกลับมาพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็นนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อคำพูดของเขาในทันที แต่ขอให้ดูการกระทำของเขา การกระทำที่จะพิสูจน์ความจริงใจและความตั้งใจจริงของเขา คนคนนี้คิดถึงคุณมากๆ โดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนนะคะ แปดไม้เท้าสัญญาณในการติดต่อมาแล้วนะคะ คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากเขามาในเร็วๆนี้ แต่การติดต่อมาในครั้งแรกมันจะค่อนข้างเร็ว และติดต่อมาในแบบที่คุณไม่คาดคิด เขาจะติดต่อมาเพื่ออยากดูปฏิกิริยาของคุณ อยากดูว่า คุณมีความพร้อมที่จะฟังเขาบ้างแล้วหรือยัง ถ้าหากคุณมีความพร้อมที่จะฟังเขาหรือเปิดใจคุยกับเขา เขาพร้อมที่จะพูดทุกอย่าง พร้อมที่จะขอโทษ พร้อมที่จะขออภัยคุณ และพร้อมที่จะกลับมาพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็น แต่ถ้าหากเขารู้สึกว่าใจคุณยังไม่พร้อมที่จะคุยหรือเปิดใจกับเขา เขาก็อาจจะหายไปสักระยะหนึ่งแล้วก็จะกลับมาอีก เขาจะติดต่อคุณมาเรื่อยๆ เพื่อดูปฏิกิริยาของคุณว่าคุณมีความพร้อมในการพูดคุยกับเขามากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่สัญญาณการติดต่อมาแล้วและจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ เกิดขึ้นในแบบที่คุณไม่คาดคิด เพราะบางคนคุณเลิกลาตัดจบกันไปนานมาก บางคนอาจจะหลักเดือน บางคนอาจจะหลักปี จนคุณคิดว่าเขาคงไม่กลับมาแล้ว และคงลืมคุณไปแล้ว แต่เร็วๆนี้คุณจะได้รับการติดต่อจากเขาในแบบที่คุณจะตกใจและคาดไม่ถึง เจ็ดเหรียญ เขายังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ เขาอยากกลับมาดูแลเยียวยาจิตใจของคุณ เยียวยาบาดแผลที่อยู่ในใจคุณ และจะกลับมาปกป้องดูแลรักษาหัวใจของคุณที่เขาได้กลับคืนมา คนคนนี้เขาจะดูแลความรักของคุณเป็นอย่างดี เหมือนที่จ๋าบอกการกลับมาในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การกลับมารัก แต่จะกลับมารักษา รักษาความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาให้ดีที่สุด ดังนั้นเขาจะตั้งใจดูแลปกป้องหัวใจปกป้องความรู้สึกของคุณให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะคะ เขาจะไม่ให้อะไรมาทำให้คุณต้องมีความเสียใจหรือความกังวลใจอีก Death Death ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าจบซะทีเดียวนะคะ แต่ Death ในที่นี้หมายถึงการรอคอยกำลังจะสิ้นสุดลง ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เคยเกิดขึ้นในอดีตมันกำลังจะจบลง แล้วเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เพียงแค่คุณยอมเปิดใจให้โอกาสในการกลับมาแก้ไขให้โอกาสรับฟังในสิ่งที่เขาพูด คนคนนี้รอคอยจังหวะเวลามานาน บางคนคุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันมาเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ หรืออาจจะประมาณ สามถึงสี่ เดือนได้แล้วนะคะ ที่มีปัญหากัน สาม เดือนย่างเข้า สี่ เดือนที่มีปัญหากันมา การรอคอยของเขามันกำลังจะจบลง การรอคอยของคุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะ การรอคอยที่จะต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง หมายถึงการรอคอยความชัดเจน ความรักที่คุณคาดหวัง ความรักที่เป็นของเขา การรอคอยของคุณมันกำลังจะจบแล้ว คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะ นี่คือพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ ช่วงเวลาที่เขาจะกลับมาหาคุณนะคะ เร็วที่สุด เร็วที่สุดคือภายใน แปด วัน แปด สัปดาห์ เดือนมีนาคม เดือนพฤษภาคม ช้าที่สุดไม่เกินเดือนกันยายนปีนี้นะคะ จะช้าจะเร็วเหมือนที่จ๋าบอกจากพลังงานของเขานะคะ จากพลังงานของเขาที่ชัดเจนมาก จะช้าจะเร็วอยู่ที่ว่าเขาสามารถออกจากคนที่เขาเลือกหรือเส้นทางที่เขาเลือกในตอนนี้ได้เร็วแค่ไหน บางคนเขาก็สามารถออกมาได้เลยทันทีที่เขาคิดได้ หรือรู้แจ้งเห็นจริง เขาก็จะติดต่อคุณมาภายใน แปด วัน แปด สัปดาห์ หรือภายในเดือนมีนาคม แต่บางคนที่เขาไม่สามารถออกมาได้ทันทีด้วยเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างของเขากับอีกคนหนึ่งหรือกับอีกเส้นทางหนึ่ง อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะ ถ้าหากเป็นกรณีนี้ที่เขายังออกมาไม่ได้ในทันที ก็จะเป็นช่วงเดือนพฤษภาคมหรือเดือนกันยายนไม่เกินนี้นะคะ ที่คนคนนี้จะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร คนที่เกิดวันที่ หนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด คนที่เกิดวันที่ แปด สิบแปด ยี่สิบแปด คนที่เกิดวันที่ เจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณน้อมรับพลังงานนี้กลับไปนะคะ แต่ถ้าหากใครไม่มีธาตุและราศีตามที่จ๋าบอก แต่สิ่งที่พี่ไพ่ออกบอกมาออกบอกมา มันตรงกับเรื่องราวของคุณ คลิปนี้ก็มีโอกาสเป็นของคุณได้ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ